สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะประจวบคีรีขันธ์ค่ะ และที่นี่นะคะเป็นจุดแลนด์มาร์คค่ะสะพานสราญวิถีที่ใครๆมาประจวบนะคะ ก็จะต้องมาท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าจังหวัดของเรานะคะ เป็นเมืองสามอ่าวค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าที่ร้านมีอะไรบ้างไปกันเลย สวัสดีค่ะ พัทรดาเจรจาปีดีนะคะ เป็นคนที่ดูแลร้าน KJ EV Bike ค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ AJ ค่ะ ร้านของเราติดกับร้านประจวบไก่สดนะคะ บนถนนเกาะหลักค่ะ เยื้องๆกับ CJ 5 แยกนารองค่ะ ที่ชอบเป็นพิเศษก็จะเป็น Cyber Tiger ค่ะ เพราะรู้สึกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของความเร็วเรื่องของระยะทาง เพราะว่า Cyber Tiger เนี่ยแบตเตอรี่ 1 ก้อนสามารถวิ่งได้ 75 กิโล ถ้าเป็นแบตเตอรี่ 2 ก้อนเนี่ยก็จะวิ่งได้ถึง 150 กิโลเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ Cyber Tiger เนี่ยยังมีลำโพงบลูทูธนะคะ ไว้สำหรับฟังเพลงจอดรถตรงไหนก็สามารถฟังเพลงได้ค่ะ ก็ที่ร้านก็จะมีตัว C Light นะคะ มีครบทุกสีเลยค่ะ มี C Lion นะคะที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ ที่ลูกค้ากำลังถามหาเลยก็เพิ่งมาลงเลยนะคะ สามารถเข้าไปเลือกที่ร้านได้เลยค่ะ ตอนนั้นที่ตัดสินใจเลือกเป็น AJ เนื่องจากว่า ศึกษาข้อมูลมาสักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่า AJ เนี่ย ผลิตในโรงงานจีนที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนเลย ก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจในการนำเข้าของเขา แล้วก็เป็นบริษัทที่ดูแล้วมีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของ ทีม service ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยบริการหลังการขายก็ดีค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือก AJ ทีมเซลล์กับทีม service ให้บริการยังไงบ้าง ทีมเซลล์เนี่ยก่อนที่พี่จะตัดสินใจเลือกนะพี่ได้มีการเข้าไปที่โชว์รูมแล้วก็เจอน้องเซลล์เนี่ยที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถของแต่ละรุ่นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ละเอียด ก็เลยตัดสินใจได้ง่าย ทีม service เนี่ยก็เหมือนกับหลังจากที่เราได้รับรถมาแล้วเนี่ยความรู้เรื่องของ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเราค่อนข้างน้อย service ของทีม AJ เนี่ยค่อนข้างให้ข้อมูลแล้วก็ ตอบโจทย์พี่เรื่องของการดูแลหลังการขายได้ดีมาก สามารถเข้ามาทดลองขี่ทดลองจับ หรือมาสัมผัสดูรถดูก่อนได้นะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีทั้งซื้อเงินสดนะคะ เงินผ่อนค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลมาได้ที่เพจ Facebook นะคะ หรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ 063-879-9987 ค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากร้าน KJV Bike นะคะ ตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJ สาขาประจวบไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ